ที่จังหวัดพิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำพสกนิกรชาวจังหวัดพิจิตรร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพิจิตรนับพันคนร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้พระองค์ทรงพระเจริญซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรร่วมกับคณะสงฆ์และผู้ที่เกี่ยวข้องจัดพิธีดังกล่าวขึ้นที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้ข้าราชการและประชาชนประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมมีการดำเนินชีวิตโดยการใช้หลักธรรมคำสอนทางศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอันจะนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งความสุขสังคมเข้มแข็งและสังคมที่มีคุณภาพโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาพร้อมกับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลทั้งขอพรให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็วและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้ครับจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกวันที่ห้าของเดือนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาซึ่งทางจังหวัดพิจิตรจะได้ดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าของทุกเดือนอาจมีกำหนดการเปลี่ยนแปลงบ้างตามความเหมาะสมและโอกาสต่อไปครับ